ห้องกู
ใครนะ
ก็เออ
กูเคยนอนอยู่ใช่ปะไปต่างจังหวัดมันแล้วมันหลบมาใส่หน้ากูอย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
เออเดี๋ยวมันก็กลัวมันอีกเลย
มันหล่นมาได้ไงวะ
ไม่รู้แม่มันหลง
มึงกลัวมึงมึงกลัวมัน
แม่กูรู้แม่กูคิวกิน้อง
อ่า แต่ว่า
เรียเมื่อก่อนอยู่ในห้องเฉยแย่เฉยๆเวลาจะแอบจิก
มึง มึงทำไมกู
แอบจิกเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยมันต้องเริ่มแต่ทีแรกเลยไงถ้าเริ่มแต่แรกมันเป็นอย่างนี้
มันต้องกางมุ้งนะอย่าลงมาแต่กูนอนกลางมุ้งเก็บนอนกลาง
เป็นรอร้อนอยู่เนี่ย
แต่มันกลางได้เลย
โอ้
บ้าน
ไม่ใช่ว่าตอนหลังเพราะว่าตอนเราใส่เราใส่แค่
ตรงกลางมุ้ง
ได้
ตรงกลางมุ้งตรงกลาง
แอมได้ว่ากลางมันมันไม่ถนัด
งาน
คือกลางนะ ถ้าตั้งแต่นาทีแรกมันก็เป็นอย่างนี้ทีแล้ว
เนี่ยตั้งแต่ทีแรกแต่อย่างถ้าเมื่อกี้เนี่ยอย่างทีแรกถูกปะ
นี่ไงเนี่ย
มันไม่ขึ้น YouTube ให้แต่อย่างอันเนี้ยทีแรกมันก็ขึ้นใน YouTube อย่างเงี้ยให้เลยเห็นปะ
ที่เมื่อวานกับอะไรเนี่ย
เนี่ยขึ้นอย่างเงี้ยให้เลย แต่ว่ามันจะดีเลย
นี่
โอ้แค่แบบเดียวติดแล้ว
มึงสั่งซื้อมาเนี่ย
แต่ว่ามันดีเลยอ่ะ
อยู่ที่เนี่ย
อืม
มึงสั่งซื้อเนี่ย เนี่ย สั่งซื้อมา
เออของจริง
สี่ปีเลยสี่ปี มึงมึงไม่รู้หรอ สองแปด
ก็สาวไงพวกกูว่ากูเลยแต่เล่นกี่ปีกี่ปีแต่เยอะ
อืม
เก็บจนรวยเลยดีกว่า ซื้อหินเก็บเพชร
ตามมา
หรอ
ไม่สียูสียูเอ็มขับไม่ใช่เหรอเหนื่อยก็ได้ไม่สีเหลือง
ตอนนี้ก็ที่อยู่ชั้นสองอะเด็กน่าจะเสียที่คือ พวกมึงกดตรงนี้
อืม
ก็ถ้าไม่ติดว่าตอน
อันนี้เริ่มเริ่มจริงนะ
ก็ใช่ไงก็คือถ้าไม่ติดว่าไม่ติดว่าตอนพวกตอนปีหนึ่งไอ้ที่กูติดพวกติดพวกไอ้พวกตัวอา เออกูก็จบจริงๆ วิธีเทอมสองต้องเหลือประมาณสามตัว
เออขออนุญาตลงบอกขอที่
สามตัว
พวกนั้นไม่มาอัดเองเลยนะ
ลงเจ็ดแปดตัวเลย
แต่ตัว
เอง
ไม่มึงขออนุญาตเขาได้
เนี่ยมันไม่ยอมเข้าร่วมอ่ะ
ทำตัวได้ แต่ว่ามึงต้องตัวว่า
เออ
เราขอได้
ไม่ทำไงอะ
แต่ว่าเขาลงออกมา
ก็เขาไม่รู้ว่าทำยังไง
เขาไม่ยอมร่วมอ่ะ
ก็เขาไม่ยอมร่วมเข้ามา
บอกให้เขาร่วม
บอกว่า
ร่วมร่วม
ร่วมเนี่ยไม่ใช่ร่วมผมนะร่วมในโปรแกรม
ร่วมแบบนี้นะ
เออร่วมแล้วที
แค่นั้น
ร่วมโปรแกรม
ไม่นะ
ร่วมโปรแกรมเนาะ
อืม ฉันต้องรออีกนานแค่ไหนหรอ
บอกเพลงบอกเพลงก็จะบอก
ตัวเป็นเจ็บ
เวลาฉันไม่ได้มีเวลามารอใครมากมายนะ ระหว่างรอเราก็จะมาเปิดเพลงนะคะเอาเพลงอะไรดีคะ
เลย
คือโตที่รักอะ ไม่เอาแล้วเพลงอะไร
จำตามสมอง
ไม่ใช่เนี่ยเพลงนั้นเพลงเพลงที่เราดังเราชอบฟังอ่ะ
เอาเพลงจำตามสมองเลยเหรอพอชอบ
ที่ไหนที่รัก
นี่เจ็บนี่เจ็บ
ไม่เจ็บอย่างฉันใครจะเข้าใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่เพลงฝากเบิร์ดอ่ะ
ไม่รู้อ่ะลืม
เออคนนั้นไม่รักนะ
เอาเพลงนี้ไหม
ไม่เอาคนนั้นมีตา ดูไม่ได้
เออแหมคือเขียนได้ใช่เห็นมันไม่ใช่ชื่อ
ไอ้เหี้ยไม่เห็นอะไรอ่ะ
อันนี้นะคะเราจะมาย้อนวันวานคุณเข็มกันนะคะ
เจ๊ กูไม่รู้มันเขียนหรือเปล่า
ที่เอาไม่ได้รู้ ที่เป็นจุดอยู่ที่อะไร
วิจัยแสนสุขสุขหมุนนะคะเรามาผ่อนคลายด้วย
ค่ะวันนี้เข้าเข้าสู่รายการมูดี้เกิดมาคุยนะ
เดี๋ยวจะ
คุยเอาดีมูดี้นะคะวันนี้เราจะตอบประเด็น
เรามาดูคุณเข็มกันคุณคุณคุณเข็มโคตรแบบ ไม่ชอบมากเลย
อะไรก็เพลงนี้เราเจอ
เออใช่ใช่ใช่
อนันดา
จริงๆเนี่ย
หมาออก
จริงมาก
เพลงไม่บอกด้วยเพลงไม่ซื้อแบบ
เอ็ม วี ก็แบบ
แต่งงอย่างเดียวไอ้ที่อนันดามันไปเอารูป มันไปเอารูปช่างแย้มาจากไหนงงมากเลยอ่ะ เพลงมีความดีมาก แล้วชอบชอบนางเอกเวียดนามน่ารักแบบ ที่น่ารักพิงนั่งบ้านดี
เออ
นี่คนทักกูไปซื้อร้านนั้นก็ถามมันเจ็บหัวเลยไปซื้ออะไร แล้วเห็นร้านหลังสุดว่าไอ้ที่เป็นซอกมีร้านแต่ร้านสีฟ้าตรงซอกเป็นของมันเดี๋ยวเป็น
มันมีผู้ดูสองคนอ่ะแล้วใครดูอ่ะ
กูที่ไหนมาแต่ ที่เชื่อมีคนเลยอ่ะไม่ได้เหี้ย
มันเจ็บ
เนี่ยก็ไม่เห็นมีใครเลยนะ
มีคุณเข็มบอก มีคุณเข็ม
เนี่ยคุณเสียงน้ำตาไหลเลยอ่ะ
รู้ว่ามีคนที่กันเราอยู่
ได้ได้
มีคนที่เรา ต้องหนึ่งสองหลัก
อะไรนะ
การดับเลย
อะไรวะ
ที่หมอ จะเอกเลย
ใช่นะ
ใช่
บ้านเหมือนไม่ฝัน
ใช่ครับหนึ่งสาม
โอ้ยจะตาย
ใช่แล้วก็แบบ
เดี๋ยวลูกมาก็รู้ว่าใครสั่นไม่สั่น
ใช่
ไม่แต่ตอนแรกแม่จริงไม่ได้สั่น
ที่จะพอพอพอก่อนครับ
พี่สันนะสันพี่ติ๊กอะจมูกดูดิ หน้าแหมออกแดดออกลงนั้นไม่เหี่ยวแหมต้องโบท็อกซ์ ฟิลเลอร์เลยนั่นแหละ
โอ้ถ้านั้นมันไม่ได้เกี่ยวกันละเกี่ยวกับตามไป โอ้เหี้ยกูก็หลงโง่นะรู้จริงๆแม่ไปละ
แต่ถ้าเคนอะไม่แน่หน้านี่เหี่ยวเลย
เบอร์เวลาพูดชอบเปลี่ยนอยู่ แต่ไม่อยู่ ไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้หันไปอยู่
ฮัลโหล Where are you tonight friend?
ได้ มากกว่า
<laughs>
ทำสีอะไรเงี้ยนะลูกว่าววันนี้ว่าวโชว์จากนี้ก็ไม่เลือกสีก็จะได้
พี่ปูมานั่ง
ชอบเขาที่
พี่บูมอ่ะ
ใครคิดได้ก็คิดคิดไม่ได้ก็กลับไปนอน
อะไร
หวังว่าหลายๆคนคงเลิกถามคำถามนี้นะคะ
พี่จะพี่บูมล่ะ
จบอ่ะ ตอบอ
พี่ภูมิไปไหนอ่ะ
อ๋อมันร้อนเลยเยี่ยเปิดแอร์ยังไงก่อน ร้อนพอพอ
เปิดแล้ว
แมนมาก ไม่ตอบได้แมนมาก รอบแดดสีดอก
ทำกล่องข้างนี้ว่า
ฮัลโหล
อ๋อ
มึงกูจะอ่านแล้วเนี่ยหุบปาก
พี่บูมอ่ะ
ไม่รอแล้วช้าเสียเวลา
ครับ
พวกมึงเดี๋ยวแกเถอะมึงได้ยินกูกันปะเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
อืม
ทำตามก็ไม่ทำทุกมือ
ทำไมแลดูกล้องมันเล็กลงอ่ะไม่เหมือนเมื่อกี้นี้เลยอะ
เราไม่ได้ลงได้บู
ดอกอยู่ข้างหลังอีปูอ่ะคนของหน้าหน้าใหญ่
อ่ะ คุณหน้าเล็กกว่าคุณเขาหน่อยเนาะ คุณหน้าใหญ่อยู่ข้างหลังกล้องไม่ค่อยเห็น
ไม่ได้ยิน
เต็มจอ
พี่บูมพี่บูม
อย่าเลย
รถ
เก็บแรงไว้กับคนอื่นดอก
รถตีนข้างๆตีนข้าง
มึงเราไป present วิจัยวันที่เท่าไหร่กันอ่ะ
เวไปยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
เอ็ดที่ไหนหรอ
ที่ โรงสีนครสวรรค์มึง
ลงสี
อ๋อ ไปยังไงอ่ะ
ไม่สวยก็หลบไป
ไปยังไงอ่ะ
นั่งรถตู้ไป
ไปรถตู้
ได้ยินเปล่า
แล้ววันนั้นใคร present บ้างอ่ะ
วันนั้น ก็มี มึงจะเอา present ตั้งแต่แรกใช่ไหมล่ะ
อะไรนะไม่ได้ยินเลยอ่ะ
เอา present ตั้งแต่แรกใช่ไหม
ใช่เหมือน present แบบในสไลด์ที่ทำแก้อะเออเอาอันนั้นมา present เลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าเลยค่ะ
อืม
ที่อาจารย์บอกวันนั้นที่อาจารย์ไปเซ็นให้ดู
ใช่แล้วค่ะ
อืม
ทำไมมัน คุณว่ามันหน้าตามันไม่พอคนพวกนี้ไม่ดีวะ
จะตกแล้วจะตกแล้วก็
เออนั้นก็หนึ่งสองสามไปสูง
เมื่อวานพี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะซื้อมา
เออเดี๋ยวแก้เทคนิคอินด้วยนะรอบแรกมันได้แค่ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ใช่แล้ว
หน้าตามึงแรดด้วย
อย่าลืมแก้นะ
อ้าวบูม
แล้วก็ แล้วก็ส่งรูปภาพให้ด้วยนะจะได้รวมรูปเล่มรายงาน
ใช่ที่มึงบอกมึงจะถ่ายรูปมาเร็วๆด้วยจะได้มาทำรูปเล่มรายงาน น้องเหยิน
เดี๋ยวทำมันหน้าแอปอยู่ โปรแกรม เอส พี เอส อะหาค่าเสร็จหมดแล้วนะแล้วก็ทำบทสรุปบทที่สี่เสร็จหมดแล้ว
ใช่แล้ว
ตอนนี้รายงานก็เหลือแค่ บทคัดย่อกิจกรรมประกาศภาคผนวกแล้วก็รวมรูปเล่มแล้วก็เย็บเล่ม
โอเค
โอเคนะ ได้ได้ยินปะเนี่ย
เย็น
ไอ้ก๊อฟไอ้กิจกรรมอากาศกูส่งให้มึงมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ยังไม่ได้รวมรูปเล่มไงรูปเล่มไม่เสร็จเลยจะให้ทำได้ไงล่ะ
เออ กูบอกเลย ดูหน้าด้วยเห็นไหมเนี่ยไม่ได้หลายวันแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ปกติมันโดน
มึงนี่หน้าเหรอเนี่ย
โซนใต้
มึงหน้าต่างอ่ะ
บอกไปนะ
โดนเลย
แพงนะรักคนสุด
ผมสั่งคอมจะถอดได้อยู่แล้ว
อะไรนะ
อย่าเอาฟันเฉาะคอมนะคอมมันแพง
เดี๋ยวกูจะเฉาะให้แก้ไม่พองๆเลยจะให้ยุบเลย
ก็มา
ดีหน้าจะได้เล็ก
ก็มามา มามาเลย ตบ
มาเข้ามาเข้าหลังค่ะ
แล้วชะนีแนะนำอะไรน่ะ ทำมึง
อะไรนะ
ทำอะไรจ๊ะ
ทำอะไร ถักเปียถักเปีย
ดอกเอ้ย อะไรนะ
มึงก็มึงก็เห็นเป็นสองอันอยู่มัน
โอ้โหต้องบอกมันมัน
ๆเออ อันนี้อันนี้ใน YouTube อันนี้ใน YouTube เพราะมันต้องลิงก์ใน YouTube ไงเข้าไปอันนี้
เออด้วย
รับนะ
โยนเขาไง
เอาก็ส่ง
วันนั้นเราไปกันกี่โมงอ่ะ
เก้าโมง
ออกเก้าโมง
แล้วถึงอ่ะ
เฮ้ยมึงมึงเอาเอาเอาสูตรไปด้วยนะอย่าลืมนะ
เอาอะไรไปด้วยนะ
สูตรสูตรเอาไปถ่ายรูปด้วย
สูตรชุดสูทอ่ะ
มึงก็ไปคนเดียวดิ
อะไรนะ
ดูคือ
สูตรสูตรใช่ปะ
เออเอาไปถ่ายรูปถ่ายรูปรวมเลย
เออ
สูตรสวยค่ะ
เรื่องของแต่ละคน
ร้อนไหมอะลงสีอ่ะ
เออ
ใส่สูทเดินลงสีมันร้อนนะ
จริงๆแบบเคยอยู่ในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ย
แอร์ ตัว แอร์เสียทุกตัวไม่ต้องห่วง
อะไรนะ
แอร์กี่ตัว
เหมือนหน้ามึงอะนะ
ทำทำทำลงสีป่ะ
แล้วมีถ่ายรูปแบบว่าทำนาไหมแบบ
นะฮะ
ดำนาขนาดนั้นไหม
ไม่ไงเดี๋ยวรับวันนี่ไง
อยู่แล้ว
ไม่เดี๋ยวเผื่อแบบว่าจะได้เอาแบบ <laughs> อะไรไป
จะให้งูเป็นควายเหล็ก
คือจะได้ถ่ายมึงอ่ะ โตคือได้ถ่ายมึงอ่ะ
จะให้ ควายเหล็กอ่ะแล้วพวกมึงก็เดินตามมันอ่ะแบบว่าเวลาเขาพรวนดินอ่ะ
อะไรอะพูดอะไรอะ
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
พูดอะไรอ่ะเอออะไรอ่ะ
มึงทำหน้าทำหน้า อะไรอ่ะมึง ไม่รู้เรื่อง
อะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะสื่ออะไรอ่ะคะ
เหรอ
สื่ออะไรคะ
อะไรไม่รู้เรื่อง
อะไร
พูดอะไรคะ พันนั่งกับพัน
คันยาวเหมือนเงาดำเหมือนเงามืดอะ
พันเหมือนโจรเลย
ปวดนะมึงทำไมมันเห็นแค่นี้
ใครพูดเลยวะ
มึงวันนั้นอ่ะที่ต้องเอาไปนะซองใหญ่สีน้ำตาลวันที่ไปวิจัยอะจะได้ทำทีเดียวเลยแล้วก็แผ่นซีดี แล้วก็ตู่บ้านมีเครื่องปริ้นไหมเนี่ย
มี
มีใช่ไหมจะได้ปริ้นที่นู่นให้เรียบร้อย
ไม่ใช่เครื่องบินพังนะมีมีเครื่องบินจากพังไม่เอานะ
เน็ตก็ต้องความเร็วสิบเมกเลยนะ
ต้องขนไปอ่ะมึงต้องขนกันไปแล้วเน็ตอ่ะ เดี๋ยวนี้กูไม่รับรองอยู่ที่ดินฟ้าอากาศ
อืม
เรื่องเรื่องคือ ไม่ไม่น่าไหว
ป้าเขาเพิ่งเห็นก็ได้มา
เออ
ไม่ไหว
ฉันน่าจะถึงนะ
เพราะตัวไอ้สูก็พูดเองว่าตัวไอ้สูพูดเองว่าเนี่ยถ้าอยากสู้ไหว มันแบบบ้านมันไม่ไหว เป็นไปได้ถ้าต้องใช้เน็ตดีแล้วแต่
ทำยังไงจะ
เออแล้วอยากรู้ว่าต้องใส่คัตชูว่าเอาสูตรไปแล้วอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใส่หรอกเอาแค่ช่วงบนพอ
ถ่ายถ่ายด้านบนใช่เหรอ
อืมอืม
ถึงแม้จะความขาดก็ทำไม่เอง
อืม
ก็ทำถึงนะคะก็บอก
นี่
ขอบคุณเมียทุกทุกเมียขอบคุณเมียเสียงที่ก็เสียงเมีย
เออว่า
ขอบคุณเมียที่นี่นะแต่เมียก็เป็นคนพูด
ไม่รู้จะขอบคุณเบียร์ทำไม เดี๋ยวอันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อมันมันโหลดในยูทูบนะอยาก
กินข้าวหรือยังอะเพื่อน
จะบอกอยู่ว่าที่มีเล็กน้อยบ้างเลย
เพราะว่าพลอยก็แบ่งกันใครบ้างนะมีตู่จิ๊บแล้วใครนะไอ้
มีพี่บูม
พี่บูมสามคน
ๆก็ผ่าน
แล้วก็พาน
ตกลงมี present สี่คนใช่ไหมที่องค์กร
อืม
เออ
ถูกนะ
ครับสิ ครับ
ครับหน้า
เดี๋ยวเอาคุยเลย
เห็นดูในกล้องอยู่ในกล้อง
สู สู
ว่า
เปิดหน้าผากดิ
ว่า เปิดทำอะไรอ่ะ
โอ้โหจังวะ
เรื่องแรงเกินนะ
ทำไมมันใช่สองคนรู้ตัวมากเลย
ก็
พูดไปเลยผมพูดอะไร
อ้าวว่าอะไรนะ
ไอ้กิจกรรมไอ้อะไรนะกิจกรรมอากาศที่อะไรเนี่ย
ที่จะฝากพาลง
ว่าอะไรนะไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไอ้กิจกรรมอากาศอ่ะอันนั้นคือเสร็จแล้วถูกปะเหลือแค่ใส่ในรูปเล่มถูกปะ
ไอ้แล้ว
เออแต่ว่ามันต้องเพิ่มอีกมันมีส่วนข้างล่างเพิ่มอีก
เอาไป เข้าไปสุดๆแล้ว
แล้วบทคัดย่ออันนั้นที่ส่งไปแก้ยังที่เป็นตัวสีแดงอ่ะ
อะไรนะ
บทคัดย่ออะแก้ยังที่ส่งไปให้ที่มันเป็นสีแดงๆอ่ะ
ยังไม่ได้แก้เพราะว่ากะทำทีเดียว
อ๋อ
ยังไม่เสร็จมันต้องมีเพิ่มอีก
เพิ่มเพิ่มตรงส่วนไหนวะ
เพิ่มตรงส่วนบทสำคัญหรือสักอย่างจำไม่ได้ข้างล่าง
เสียงมึงนี่แบบว่า เออ มายังจบเลยนะ
ไม่ต้องถาม
นั่นตัวอะไรเนี่ยโตข้างหลังอ่ะ
ไหนวะ
มาปวกปะเนี่ย
ปวกระวังปวกแท้ตึกนะ
เย็นเจ๊ปวกมา
ปวกระวังปวกแท้ตึก
อ่ะดิแหม
มึงต้องปิดห้องเลยปวกเข้าห้อง
จากกระโปรงก็ยังไม่เปลี่ยน
มึงระวังเสียไปอีกนะเนี่ย
อีบ้า
ตัดลิ้นขาดเลย
เชื้อรา
มึงระวังเชื้อราหนักเชื้อราอีนั่นแหละตัวเชื้อรา
บอกเชื้อราฉีดปวกเชื้อรา เนี่ยอะไรเนี่ย
ชิวทองไม่ได้อีดอก
กูไปก็เถอะ
ไม่
มึงตอนเนี้ยรายงานอ่ะไม่เหลือมันเหลือแค่รวมรูปเล่มเย็บเล่มอ่ะแล้วก็เหลือ write ลงใส่แผ่นซีดีแล้วก็เหลือแค่วิจัยแค่นั้นที่จะไป present รายงานตอนเนี้ยที่เหลือก็เสร็จหมดแล้ว อืมแล้วก็แก้ Turnitin ตี้มาไปแก้
ทำไมรถที่เห็นเหรอ
ที่เขาเลยนะ ตัวของมีมีแต่อีกนะคะ
เห็นกระเทยหน้าบานๆด้วย
แหมไม่ได้ดูหน้าตัวเองเล
อีดอกหน้าเล็กตายเลย
ย ดูหน้าสิล่ะ
ได้กันด้อง
พร้อมใจจังนะพวกมึงอ่ะ
พ่อ
รู้สึกว่าไม่มันเมื่อกี้
ใส่กระเป๋าไปแล้วอ่ะ
อ๋อนั่นหน้าหรืออะไรอ่ะ
กูเพิ่งตื่นป่ะมึง
จริงเหรอ
อะไรนะ
ตื่นจากที่ไหนที่นอนหรือที่ไหนอะ
กบผัวมา
เหมือน
อะไรนะ
กบผัวมาได้ยินไหม
เอ้ามีผัวแล้วเหรอ
อะไรนะ
แล้ว มีผัวแล้ว
คิดว่าโต
รักผัว
กูก็บอก
ไม่เอา
กูก็บอกแล้ว
เดี๋ยวโดนจับ
ไม่มีอะไรมากแค่บอกรักผัวเหมือนกัน
ต้องทำมืออย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อะไรมึง
สร้างกระแสหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
เขาทำงาน
ผมก็มีแค่นั้นนะไม่ต้องมาล้ากับมึงเลย
นั่นนมเหรอ
ที่บ้านนึกว่า
มึง
ที่บ้านนึกว่าปูนซีเมนต์นึกว่านึกว่าประตูห้อง
กูว่า
คุณนึกว่ากระดานไม่อัด
อย่างเงี้ย
มึงกูว่ากูปิดแล้วนะ
กูจะบอกว่าทุกวันเนี้ยกูก็แยกไม่ออกว่า
เออเออ มึงกูปิดแล้วนะแลดูมันเกินไปแล้ว
เอาหัว
เออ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 
บ่นเนี่ยบ่นอะไรไม่ได้ยินอ่ะ เดี๋ยวผ่านกล้องแน่จริงมาต่อหน้าเลย
เออ
มา
มึงกูปิดแล้วนะมึงกูปิดแล้วนะ
แม่
เออเออเออ
เออ